สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2568เด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้หลายสำนักหลายอาจารย์คือเก่าเหมือนเดิม ฝันเป็นจริงนี่มาแล้วพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมานี่61เด้ พี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นว่า ใบนี่ปลอมทิดแดงว่าซั่น ก็จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เลขเพิ่นมาได้61นะครับงวดนี้เพิ่นมาแล้วนะครับพี่น้องครับ แนวทางใบนี้ สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกบนล่างพี่น้องพี่น้องลองนึกในใจเบิ่งว่าสิเป็นใบใด นะครับป้าติโตสันเดแตกบนล่างแล้วสองงวดติดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางของหนุ่มตาขี้มุนละเนาะในคลิปนี้ก็ได้ นะครับจุดเด่นของอาจารย์นภัสจำจรัสศรีจังเสีย เลขวงในแม่พี่น้องถามหาทิดแดงเลขวงในมาละไปว่าสันแม่นใบนี้บ่เนาะพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันเด้อ เป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่อาจารย์หนุ่มเหนือนะครับใบนี้งวดที่ผ่านมาเพิ่นมา61นะครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่เด้อพี่น้องครับเนี่ย1พฤศจิกายน68นะครับ72 74 76 82 84 86นะครับเพิ่นเน้น7 72กับ86นะครับฟัน86พี่น้องครับ3ตัว872 276แล้วก็286นะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์หนุ่มเหนือนะครับพี่น้องครับ เอาวางใส่กันนี่ก็งามปานยัง และกาถัดมาใบนี้ของแอดทอนตำราผ้ารวยนะครับสรุประเด้อนะครับใบนี้เนาะ สรุปบนนี่เด่น9กับ5พี่น้อง03 05 09 25 29 43 65 49นะครับ3ตัว209กับ249พี่น้อง สรุปล่างเด่น0กับ5นะครับ05 08 09 52กับ58พี่น้องครับขอบคุณแนวทางของแอดทอน ตำราผ้ารวยพี่น้องผมโอ้ยดังแห้งแท้ๆพี่น้องนะครับ0550นี่ก็ได้เนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่าไม่ต้องวัดใจใครแค่มีติดไว้แล้วดีว่าสั่น15กับ95เด้อพี่น้องเด้อแอดกลม อาจารย์ไก่บุธินันท์สอนศรีนะครับขออนุญาตเอามาสู่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะมื้อเช้านี้ที่แดงแคปจากอะไรสดเพิ่นนะครับอันนี้เพิ่นลงไห้อย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรี นะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ไก่แคปไปเด้อพี่น้องครับอย่างชัดเจน แนวทางของแอดจินพี่น้องผมวิ่งรูด7และ1นะครับ73 76 79 15 17 19นะครับ เน้น75 3ตัว175นะครับแอดจินพี่น้อง หมาน้ำเพิ่นเนี่ยยิ้มในหัวน้ำเพิ่นกันนี่แล้วนะครับหวังแบ่งปันน้ำใจกระไดพี่น้องผมโอ้ยขีดทับก็จะเป็นทับคักทับแหน่เนาะ จนว่าคนเบิ่งบ่ออกเลยนี่เนาะนะครับ เอา อันนี้เอ้ยหลาพี่น้องครับเอ้ยหลาเม็ดเดียวเพิ่น75เด้อนะครับรูด7เพิ่นว่า และก็ตามมาด้วยยาสีปทุมมานะครับพี่น้องครับ902 903 937พี่น้องครับ สองตัวนี้ก็02 03 37 92ข้างล่างนี่75กับ79นะครับของแนวทางของเอยหลาชุดยาสีปทุมมาของเพิ่น เผลอบ่ได้พี่น้องใบนี้กันเผลอนี่แตกโลดนะครับ เอาพาพี่น้องมาที่กุ้งกรอบพี่น้องผมงวดที่ผ่านมาเพิ่งก็แตกบนแตกล่างคือกันนะครับ96ตรงๆข้างบน16เป็นตัวกลับข้างล่างเด้อ นะครับชุดเต็มเพิ่นนอกกุ้งกรอบ งวดนี้ที่แดงเห็นใบนี้มาพี่น้องครับ นี่72 76 70 79 89 86 81 90นะครับ3ตัว179กับ789พี่น้องนะครับ1ทับ1-11-68เนาะ นะครับข้อมูลแนวทางของกลุ่มกรอบนะครับที่ว่าชุดเต็มนี่ ที่แดงหาบ่เห็นเนี่ยพี่น้อง แล้วก็สิมีอีกใบหนึ่งนะครับที่เพิ่นแบ่งปันมานะครับใบนี้เพิ่นว่าชุดกันว่าสั่น61 78 94กับ95พี่น้อง ครับ61นี่เลขตัวเก่าในงวดที่ผ่านมาเนาะ95นี่ก็เลขดังนะครับดังมาตั้งแต่ที่แรกพุ่นเลยพี่น้องครับ อันนี้ของแอดแวร์เม็ดนุ่นนะครับพี่น้องผมเม็ดเดียวนี่03เด้อ3ตัว903 0371 03นะครับ2ตัวกะ0131 0434 0939นะครับเน้น07กับ37วิ่งรูด0กับ3แต่ว่าเน้น0นะครับของแอดแวร์ เม็ดนุ่นพี่น้องครับ แนวทางของราศีกุมนะครับ763 76 73และ63เพิ่นแบ่งปันมาสำนีพี่น้องนะครับของราศีกุมนะครับ คุณหญิงงามใจขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อนะครับยันพี่น้องลืมนั่นดอกเป็นหยังว่าติ เพิ่นเน้น05เม็ดเดียวพี่น้องครับหลายสำนักหลายอาจารย์ เน้นให้ตัวนี้พี่น้องครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารเพิ่นก็เน้นตัวนี้นะครับ05นี่พี่น้อง ดังแห้งคือกันเด้พี่น้องผมนะครับ โอ้มีทั้ง05มีทั้ง59ตัวนี้ คุณหญิงงามใจเด้อย่านพี่น้องลืมก็สิว่านั่น อาจารย์น้อยค้อนหวันพี่น้องผม956 583โอ้853โอ้ที่แดงก็ได้เนาะว่าโตดนะครับ983 581 958นะครับสองตัวนี้56 53 83 81กับ58พี่น้องอาจารย์น้อยค้อนหวันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ทิศทาตะโกพี่น้องผมเด่น8กับ5เด้อนะครับ8นี่ก็80 81 83 89นะครับ5นี่ก็53 56 58 59พี่น้องผม นะครับทิศทาตะโก พาพี่น้องมาที่แนวทางของหนุ่มตาคลี งวดนี้วิ่ง7พี่น้องครับฟันธงกะนี่แหละนะครับกลับไปกลับมาเนาะ379 397 739 793 937 973นะครับชุดบนกับ773 776 778 779พี่น้อง ชุดล่องนะครับ587 796กับ879เด้อข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มตาคลี พี่น้องครับ ยายแล่พี่น้องครับที่เพิ่นแบ่งปันมาล่าสุดนะครับใบนี้1929 1828กับ49นะครับ1617 59 56กับ10แล้วก็ถัดมาใบนี้เป็น3ตัวของเพิ่นนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของยายแล่นี่แคปไว้เด้อนะครับ อาจารย์แอดนิกร นะครับสรุปเน้น6โอ้เพิ่นก็ยังเน้น6อยู่เลยพี่น้องครับ62 64 65 462 862 264พี่น้องครับ หลายสำนักหลายอาจารย์อยู่เพิ่นเน้น6คือเก่าเนาะ นะครับ เอาพาพี่น้องมาที่ฝันเป็นจริงบาดนี้พี่น้องผม นะครับฝันเป็นจริงใบนี้ หลายผู้หลายคนเพิ่นว่า เป็นใบปลอมในที่แดงว่าซั่น นะครับที่แดงก็ได้คิดว่าจะจังไดเนาะซั่นเด้ ปรากฏว่าเลขเพิ่น61ตรงๆเลยพี่น้องตัดออกแล้วเนาะนี่ นะครับ61ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮากะเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับสิเป็นจังไดงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้ว ที่แดงเห็นมา2ใบเด้อพี่น้องครับ ก็ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งทั้ง2ใบเนาะ ใบแรกนี่ใบนี้นะครับ 01-11-68 471 17 14กับ47พี่น้องครับ ใบนี้ที่เห็นมาเนาะ471 17 14กับ47พี่น้องผม แล้วก็ส่วน เอามาเทียบใส่กันก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ นี่อีกใบหนึ่งเด้อนะครับใบนี้583 83 58กับ53พี่น้องครับเห็นมา2ใบนี่ละอันนี้ก็ 01-11-2568 คือกัน ฝันเป็นจริงคือกันนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งเนาะพี่น้องก็ พิจารณาซ่อมเบิ่งนะครับ อาจารย์สมาร์ทพี่น้องผมข้างบน23 24 25 34กับ35นะครับข้างล่าง03 05 07กัน58นะครับอาจารย์สมาร์ท อันนี้เป็นชุดข้างบนของอาจารย์รัชนกมีโชคเด้อบัดนี้ นะครับนี่ละพี่น้องครับ326 038 403 643 656 956นะครับ3ตัว6หางพี่น้อง2ตัวนี้ก็6หางคือกันนะครับ26 03 56 36 38กับ43พี่น้องผมนะครับเพิ่นวงกลมนี่คือตัวเน้นเด้อวงกลมแล้วก็เฮ็ดเครื่องหมายถึกไว้นี่ นะครับนี่ อันนี้เป็นข้างบนของอาจารย์รัชนก มีโชคนะครับรูด6คือกันตัวนี้เนาะนะครับ นี่โอ้อันนี้ว่ารูด3พิจารณาเบิ่งพี่น้องครับ พามาที่เพิ่นว่ารัฐบาลวงในว่าซั่นพี่น้องครับ95 96 97 98เด้อนะครับ95 96 97 98พี่น้องครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับผู้เป็นเจ้าของข้อมูลก็ได้เนาะนะครับสำหรับ ใบนี้นะครับ เอาอันนี้เป็นชุดพิเศษ45หางของอาจารย์ณภัสจำจรัสศรีชุดเต็มนั้นที่แดงให้พี่น้องเบิ่งแล้วในหลายคลิปก่อนนะครับ เอาพี่น้องแฟนคลับ FC อาจารย์ณภัสจำจรัสศรีนี่แคปไปเด้อพี่น้องผม 45 จุด45หางเพิ่นนะครับ3ตัว แนวทางใบนี้ของนายหนุ่มนะครับพี่น้องถามหาคือกันเด้อของนายหนุ่มเนี่ย ชอบ7เพิ่นว่าเด่น7พี่น้องครับ78กับ75นี่เด่นกว่าหมู่นะครับ71 72 18 58นี่รองลงมา3ตัว178 275กับ278เด้อนะครับโอ้ไม่หวัดหมาดตัวนี้เนาะนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้มื้อนี้วันที่30ของนายหนุ่ม ทิดแดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของแอดกระต่ายนำโชคลาภพี่น้อง เพิ่นแตกบนแตกล่างมาละ2งวดเด้นะครับล่าสุดว่างหันกันนี่แล้วนะครับ61ตรงๆแล้วก็69นี่เป็นตัวกลับ งวดก่อนพุ่นก็78ตรงๆแล้วก็77นี่ก็ตรงๆคือกันนะครับแตกบนแตกล่างแล้ว2งวดพี่น้องครับแอดกระต่ายนำโชคลาภ ปาดบ่ธรรมดาเด้ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับจังสี่เด้อ นี่นะครับ1พฤศจิกายน 2568 เด่น3กับ8พี่น้องครับเพิ่นจับใส่กันนำ83 43 53 63 73 82 84 86 87นะครับร่อง93 95 96 97เบิ้ลนี่ก็3388กับ77นะครับ3ตัวพี่น้องครับ783 763 386และ397นะครับข้อมูลแนวทางของแอดกระต่ายนำโชคลาภนะครับเอาเรื่องใส่กันนี่ก็งามปานยังเนาะพี่น้องเนาะ หกเพิ่นงามพี่น้องผม นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อแอดครับให้พาพี่พาน้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาอีกเรื่องวันนี้ก็ได้เอาแตกบนแตกล่างคือเก่านั่นละ นะครับคือบอกกับ3ตัวนำโหลดงวดนี้นะครับทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัวนำป้าติโทพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วก็สิพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ ใบนี้นี่อาจารย์สัญญานะครับเพิ่นแปลปกสลากพี่น้องครับ เพิ่นแปลได้05ได้21ได้32กับได้15เด้ นะครับแต่เก่าเพิ่นแปลปกสลากคิ้วๆเด้อาจารย์สัญญาเนี่ย นะครับวันนี้เฮาก็เอามาลุ้นกันว่าสิเป็นจังได อย่ามาเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องครับท้ายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้ออาจารย์ครับ ทุกๆข้อมูลทุกๆภาพนำโชคลาภเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ